สวัสดีครับ วันนี้ เอ ห้า สี่ นะครับ Oppo เอ ห้า สี่ นะฮะลูกค้าไปเปลี่ยนจอมาเองนะฮะใช้สักพักหนึ่งแล้วก็ดับ เรามาแก้ไขกันครับอันนี้เครื่องติดอยู่นะฮะแสดงว่าจอที่ลูกค้าเปลี่ยนมามันจอมันเสียนะครับ คือลูกค้าเปลี่ยนแล้วจอเสีย เพราะว่าการอัดกาวอะไรต่างๆที่โดนแพนะครับอ่ะอันนี้ใช้ได้อยู่นะครับแสดงว่าจอที่ลูกค้าเปลี่ยนมานะใช้ไม่ได้นะครับ พวกแพอะไรต่างๆนะฮะต้องระมัดระวังนะครับผมอ่ะอันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเครื่องติดใช้ได้ปกตินะครับส่งงานได้ครับ